สวัสดีครับผมไก่มูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็นคิงเหมือนเดิมนะแก้มือใหม่นะคิงตอนนั้นกากไปแล้วตอนนี้ผมมาพร้อมกับประชาชนผู้ติดตามของผมในทันทีนะตั้งแต่เริ่มเกมเลยผมจะ มีโอกาสมีชีวิตรอดและโอกาสที่จะเป็นแบบผู้เติบใหญ่กลายเป็นราชาที่แท้จริงได้นะท่านผู้ชมแล้วก็เป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็จะกลายเป็นแบบราชาที่แท้จริงให้ได้นะท่านผู้ชมนะเฮียคลิปก่อนกูยังไก่เลยกูแม่งราชายาจกชัดๆเลยแล้วตอนนี้กูจะมีหมอหมอประจำตัวนะถึงสองคนเลยใช่ไหมเพื่อนหมอกูไอ้จิงจกตัวนี้ก็จะชื่อทิวนะแล้วก็เออวอลคิลี่ตัวนี้ก็จะเป็นพี่โฟกนะพี่โฟกคนเดิมเจ้าเก่านะท่านผู้ชม
รู้ไหมว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้จนตัวกูโตแล้วไอ้เหี้ย
พี่บอกอะไรท่านผู้ชมพอจะอัดคลิปใช่ไหมแม่งน้ำท่วมโลกกูตายห่ากันหมดเลย
เออพ่อมึงเกิดมาไม่ถึงสองนาทีกูตายแล้วไอ้เหี้ย
เกิดมาไม่ถึงสองนาทีกูตายแล้วกูเดินอยู่ดีๆกูก็โดนฆ่าเลย เฮ้ยนี่มีการเสิร์ฟอาหารให้ราชาแล้วตอนนี้ กูเป็นเจ้าชายเว้ยกูกำลังเติบโต
ราชาโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เจ้าชายกำลังเติบโตนะไอ้มูนไอ้มึงโคตรน่าเกลียดเลยตอนเด็กเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้สัตว์ข้ามข้าม
ไอ้เหี้ยมึงฆ่าได้ไงวะ
ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้มูนนี่แหละมูนเว้ย ใช้เลย
บอกอยากได้เนื้อคนมึงดูแต่ละตัวไอ้เหี้ย
เซบาเตียนเนี่ยผมมีเซบาเตียนนะตอนนี้ โอ้ไข่จูมาเป็นผู้ปกป้องอีกคนนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะทำการเดินทางไปในที่แบบเขตใหม่นะท่านผู้ชมเขตใหม่นี้รู้สึกว่าคนค่อนข้างไปอยู่น้อยนะเราจะไปใช้ที่นั่นเป็นอาณาจักรของเรานะท่านผู้ชมเพราะว่า ทิวทัศน์มันก็ค่อนข้างสวยงามนะท่านผู้ชมแล้วก็เออไม่มีไม่ค่อยมีอันตรายอะไรนะนะ ถ้าถ้าถ้ามันไม่โดนเองนะแม่งแบบโดนอุทกภัยอะไรมีอุทกภัย โดนน้ำท่วมเลยกูว่า ช่วยหมูเด้งด้วย ไม่รอใครเลยเรารีบไปเติบโตดีกว่าขอกินหน่อยอันนี้เนื้ออะไรเนื้อคนเปล่า
เนื้อกูเองอะ
เนื้อมึงเองเหรอ
เออเนื้อกูเอง
ขี้โม้ไม่ใช่เนื้อมึงไอ้ตบหน้าเลยแก
ไม่แน่อาจเป็นเนื้อของ ไอ้เหี้ย
อาหารไม่ถูกปากไอ้ราชา มันไม่ใช่เนื้อเนื้อคนนี่หว่าไอ้นี่กัดกู เฮียมึงทรยศเหรอไอ้เหี้ยมึงกบฏเหรอไอ้เหี้ยกูสั่งประหารเลย
<laughs>
มันแปลก
ตันกับอีกแปดอะ
ที่นั่งราชา ที่รักเชี่ยอะไรล่ะ
กูมีห้องตัว
ที่นั่งราชา อ่ะ ที่นั่งราชา <laughs> คุกเข่า คุกเข่าซะไอ้เหี้ยคุกเข่า คุกเข่าให้ออกคลิปเลย
เฮ้ยนี่ไงกูเป็นหน่วยสอดแนมอะไรเหี้ยกูวางเท้าไอ้มูลละ
คุกเข่าให้ออกคลิปเลยคุกเข่าคุกเข่าเลย กด X เพื่อคุกเข่า แม่งกูเอะอะออกคลิปเหี้ยแม่งเอ้ยเอ้ยไคจูเข้ามาแล้วว่ะเหี้ยนี่องครักษ์อัศวินชั้นหนึ่งมึงดูอัศวินชั้นหนึ่งกู
โอ้โหไม่ก่อนจะมาถึงไงไอ้เหี้ยแม่งตัวหาแม่งเดินโคตรช้าเลย
เอ้ย ขาลบแห่งราชาผู้ยิ่งใหญ่แหล่งเคารพราชาผู้ยิ่งใหญ่เอ้ยเคารพเคารพ <laughs> รู้สึกดีจังเลย มีคนเคารพนะมีประชาชนเออจะกินเนื้อคนจังเลย พกบินไปหาได้ไหมแบบไปหยิบมาสักชิ้นหนึ่งได้ไหม
เหี้ยราชาบ้าอำนาจ
<laughs> แบบใครศพใครศพใครอะไรนี่ จะกินจะได้โตเร็วนะ
ใช้งานกูอีก
ใช้งานเลย คำรามเขาคำรามเลยเขาเขาโมโหอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไคจูอัศวิน
โฟบอกเอากูมาฮิวไม่พอไอ้เหี้ยเอากูมาหาอาหารให้อีก
<laughs> ไคจูอัศวิน มือหนึ่งเลยให้เลยกูแต่งยศให้เลย อัศวินมือหนึ่งเนี่ย
แล้วก็ทรยไอ้เหี้ยทรยศราชา
<laughs> มันมันจะยึดอำนาจมันจะยึดอำลังบัลลังก์อำลังหรือเปล่าเฮียแม่ง
ไอ้เหี้ย รวมตัวก่อกบฏแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> จะรู้อยู่เฮีย บ้าอำนาจรวมตัวก่อกบฏเลยเฮีย เฮ้ยขอให้องค์ราชาอายุยืนยาวแน่นอนแน่นอนหวังว่าหวังว่าจะไม่ตาย จะไม่ตาย
ไอ้กูจะแบกมายังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงเนื้อเนื้อคนหรือเปล่าหายไปแล้วอ่ะเนื้อมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่
นี่ไง
เดินหาเอา
มาให้ให้ราชาเสิร์ฟอาหารที่ไอ้นี่มึงก็ตีนเหรอวะ <laughs> มึงเสิร์ฟอาหารมึงเสิร์ฟอาหารให้ราชาเออเสิร์ฟดิ
เอ้า ราชาต้องกินหน้าบัลลังก์ดิ
เออเออได้ได้ <laughs> ราชาไม่กินไม่กินโต๊ะอาหารวะราชาแม่ง <laughs> แม่ง
ไอ้ตัว
แม่งไร้มารยาทจังวะ <laughs> กินกินในบัลลังก์อ๋อเร่งรีบอ่ะ <laughs> สงสัยรัช
ราชาแม่ง
รัชลิกาเยอะเกินไปเฮีย เอาไปกินเลยงำงำโอ้ยโตเร็วได้บัฟเลยโอ้ยอาหารไอ้โฟคามมานี่กูว่าแม่งใครจูกินก็อิ่มอ่ะเฮียแม่ง
เฮ้ยพลเมืองวิ่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยพลเมืองมึงเยอะดีเนาะไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs> พลเมืองกูเยอะไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเต็มเลยไอ้สัตว์
<laughs> กูบอกแล้วพลเมืองกูเยอะไอ้เหี้ย จงทำความเคารพไอ้เหี้ยมันจะก่อกบฏกูไม่ได้เฮ้ยออกไปจากบัลลังก์ออกไปจากบัลลังก์ไอ้เหี้ยมันมันเข้าบัลลังก์เลย ดีบัลลังก์ ไอ้พลเมืองมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยพวกกูเป็นหมอไม่พอพวกกูเก็บด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หมอ หมอกูไปหาอาหารอยู่เลย มันมานั่งในบัลลังก์กูเนี่ย มันมานั่งในบัลลังก์บัลลังก์เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงโดนยึดอำนาจแล้ว
ออกไปจากที่นั่งออกไปจากไปจากที่นั่งราชา จากที่นั่งราชาถ้าใครจูเกาะกบฏเราตายไหมเพื่อน
ตายเลยไอ้เหี้ยอะไรอะ มึงดูสภาพ
เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปยึดอาณาจักรโอเอซิสรู้ไหมเอาไหมแม่งรู้สึกคนเยอะจังเลย
โอ้ยอย่าอย่าเลยอย่าเลยไอ้เหี้ยกูไป survey มาเมื่อกี้อย่าเลย
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรอยากรู้
แม่งตอนเข้าเซิร์ฟมาตอนแรกฝนก็ตกตอนนี้ฝนยังตกน้ำก็ท่วมไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ มันเป็นไรวะน้ำท่วมบ่อยมากเลยช่วงนี้มันเป็นหาอะไรกูอยากรู้มากเลย
มึงดู ไอ้จูกูออกเซิร์ฟหนีน้ำท่วมไปแล้วไอ้เหี้ย
แม่งออกเริ่มหนีน้ำท่วมไปเปลี่ยนเป็นแองเจิลแล้วเนี่ย โอ้โอ้ยกูเติบโตแล้วกูวัยรุ่นแล้วเพื่อนกูจะเป็นราชาให้ได้เลย
ไอเห็ดไอตัวเห็ดไม่คาบกูไม่ตีกูเลยคาบกูปล่อยคาบปล่อยตัวกูมันบักจริงๆเลยเหี้ย
<laughs> บักเลยอ่ะเฮ้ยเราต้องไปแก้แค้นไว้มันทำหมอประจำวังได้ไงวะเออนะท่านผู้ชมเราต้องไปแก้แค้นนะไอตัวเห็ดเวนนั่นนะเห็นแวบๆอยู่อ่ะไอเห็นไกลๆไอ้มัน
แต่มึงเดินเข้าไปตอนเนี้ยมึงตายแน่เหี้ยกู
<laughs>
เออ
แม่ง
ถ้าปล่อยกูตอนกูตายแน่
กูบอกเลยถ้าไปตอนนี้มึงตายแน่ไอ้เหี้ยพ่อ
กูตายจริงนั่นแหละไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกู มึงมึงดูภาพในดิสในไอ้เหี้ย
ได้ได้ <laughs> เดี๋ยวแปะภาพให้นะท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปยึดเดี๋ยวกูไปยึด
มึงว่ามึงตายแน่ไอ้เหี้ย
รอรอรอยึดรอยึดทะเลทราย โอ้ท่านใจกว้างเหมือนมหาสมุทรยิ่งนักไอ้เหี้ย <laughs> อินบทบาท <laughs> ท่านผู้ชม roleplay ตึงๆนะอยู่นี่เฮ้ยไอ้เจ้าเอ้ยทำดีมากอาหาร อาหารที่มา เนื้อสิบห้าอันมึงแอบกินหรือเปล่าเนี่ยพิสูจน์พิษหรือเปล่า เออแอบกินพิสูจน์พิษหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะ อ๋อตอนนี้ทุกคนคอยเลี้ยงดูราชาจนกว่าจะโตนะโตแล้วเราจะไปยึดดินแดนทะเลทรายกันนะเห็นมันเปรี้ยวมากเลยใช่ไหมเพื่อนทะเลทรายเนี่ย
โอ้โหเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อืมเดี๋ยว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 มันเปรี้ยวมากเดี๋ยวมันโดนกู
มีมีบอลเลี้ยวด้วย
อ๋อเปรี้ยวมากเลยกูตอนนี้เฮ้ยเพื่อน พอกูเสริม damage เต็มที่แล้วพวกมึงก็ฮิวกูโอเคไหมเพราะว่าตอนกูเสริม damage ตัวเองกูจะเลือดลดเว้ยโอเคไหม
ได้ได้ได้
เออฮิวฮิวฮิวเลือดเต็มปุ๊บกูจะเข้าไปตีมันแล้วก็ค่อยๆถอยหลังมึงก็มาฮิวกูโอเคไหมแบบฮิวฮิวกูฮิวกูอ่ะเออเออนั่นแหละ
โอเค ไอ้เหี้ยความหน้าแตกแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ความหน้าแตกแล้วอาณาจักรทะเลทรายกำลังความหน้าแตกนะ ส่วนอาณาจักรของเรานะอาณาจักรคิงของเราก็กำลังพัฒนาตัวเองนะท่านผู้ชม <laughs> รอราชาแม่งกลายเป็นร่างอีโวก่อนนะเดี๋ยวกูออกอาวุธก่อน <laughs> เดี๋ยวกูออกอาวุธออกอาวุธจนกลายเป็นร่างสามก่อนนะ
แม่งเอ้ย
มา
ลูกน้องมึงโดนกัดตายตัวหนึ่งอะ
คน ไอ้เหี้ยลูกน้องกูโดนกัดตายเหรอ
เออไอ้เหี้ยจังหวะกูกำลังรักษาอยู่ไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยตัวเล็กๆที่มันเกิดอะ
มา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 เตรียมฮิวกูเตรียมฮิวกูคนไหนคนไหนมันเลื้อนคนไหนมันเลื้อนคนไหนมันทำ
หายไปแล้วดิมันเป็นตัวเล็กๆไม่รู้วิ่งไปไหนละ
เอาตายหมดแล้วเหรอ คือราชาไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ ไอ้เหี้ยราชาไม่ต้องทำอะไรลูกน้องทำให้หมดเลยวะ
ราชา ลูกน้องมึงยึดแหละ
<laughs> ลูกน้องกูยึดเลยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วใครตายข้าจะไปข้าจะไปลืมท่านตลอดไปไอ้นี่ป้าตายเนี่ย
เออไอ้เหี้ยนี่แหละ กำลังรักษาอยู่ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีมีคนมางับอยู่เลย
ใครใครใครไอ้เหี้ยมามึงมามึงมาฮิวกูเพื่อนเพื่อน
มันเป็นตัวเล็กเว้ยตัวที่กัดตายอ่ะมันเป็นตัวเล็กแม่งวิ่งมาตอนกูกำลังฮิวอยู่เลือดมันเหลือน้อย
อ๋อ อันนี้มันตีกันเหรอมันทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยึดตรงนี้เลยเฮีย <laughs> นี่คือบ้านราชาไอ้สัตว์
เออต้องป้องกันไงเหี้ยแบบ
โอ้ยต้องป้องกันป้องกันไว้เฮียคลิปนี้ไม่มีคอนเทนต์เลยลูกน้องจัดการให้หมดเลยหาอาหารกูก็ไม่ต้องหา
ตี ไม่ต้องทำควยอะไรเหี้ย
<laughs> เออนั่งนอนกินอย่างเดียวนี่สินะราชาราชาวันถุยเลยกูแม่งเห็นไหม
โอ้อะไร
พวกเราแม่งโคตรใช่พวกเราแม่ง ไอ้เฮียอาณาจักรกูแม่งโอ้โหรุ่งเรืองมากเลยท่านผู้ชมตอนนี้อาณาจักรผมแม่ง เพื่อนเยอะมากเลยประชาชนผมกำลังมานะท่านผู้ชมนะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ แบบสุดยอดจัดเลยอ่ะ
โอ้ยมืดว่ะมืด
หืมคลิปนี้นะแก้แก้มือนะถึงจะไม่ได้สู้กับใครนะนี่นี่คือวิธีการเล่นราชาที่แท้จริงนะท่านผู้ชมกูสั่งคนอย่างเดียวอ่ะเฮียกูสั่งอย่างเดียวเลยกูบอกอย่างเดียวเฮียไม่ต้องทำอะไรละมึงไม่ต้องตีกับใครด้วยนะ
อ่าเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอลอง buff damage ชึบชึบหนึ่งสองสามสี่ห้ามา ชึบอ่า damage กูตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยนะท่านผู้ชม damage หนึ่งพันสองร้อยโอ้โห มันมีตัวที่สามารถเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนได้ไหมถ้ามีนี่โอ้โหกูแม่ง มึงลองคิดดูกูไปตีไคจูสามทีตายอ่ะมึงเอา <laughs> สิบทีตายอะไรประมาณนี้ราชาผู้ปกครองสรรพสัตว์นะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ผมได้ปกครองที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ที่นี่คืออาณาจักรของเรา นี่ โอ้โหอาณาจักรแม่งสวยงามนะท่านผู้ชมทุกคนอยู่อยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตรนะ ใครพูดอะไร
มีจริงเปล่า
มิตรมิตรมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยคุกเข่าไอ้เหี้ยคุกเข่า เออนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่ควรทำนะคุกเข่า
ฮ่า
อ่าดีมากดีมาก
ตัวบินได้นี่มันสุดยอดจริงๆไม่ต้องติดเนินไม่ต้องติดหลุม
เฮ้ย โอ้ยทับขบวนทับเคลื่อนตัวท่านผู้ชมโคตรยิ่งใหญ่ <laughs> นี่แหละอาณาจักรที่ผมใฝ่ฝันนะท่านผู้ชม ตั้งแต่คลิปแรกกูอยากทำแบบนี้แหละแต่ว่าแต่ว่ากูไม่ไม่มีเพื่อนเลยตายห่าเลย เฮ้ยเคารพเคารพกูไอ้เหี้ยพวกมึงรอฮิวกูเลย เฮ้ย ทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียววะเนี่ย
มึงเคยได้ยินนะเขาแค่ไม่ได้เบียวเขากำลังเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด
เขาเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ย
โอ้ยตัวเหี้ย
กูเห็นแม่งนิ่งเลยเนี่ย
กูว่าหนักกว่าเบียวอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหายตัวไปแล้วโอ้โห เฮียอาณาจักรเราโคตรยิ่งใหญ่ตอนนี้เฮียเหยี่ยวแห่งแสงอ่ะอาณาจักรเหยี่ยวแห่งแสงอ่ะตอนนี้กูแม่งโคตรกรีฟีดแต่ว่าเปลี่ยนกลายเป็นกัดแทนเนี่ยตอนนี้กูดำเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยกอซิลล่า
เฮ้ยมึงรอฮิวกูเลยกูตีมันให้ตายเลยเฮียกูจะฟาดดาบเลย ฟาดดาบไอ้เฮีย
มันอยู่ข้างบนน่ะมันจะขึ้นไปยังไงวะ
เฮ้ยกอซิลล่าปะทะคิงนั่นเหรอ คิงที่มีเพื่อนพ้องอ่ะเออพวกพ้องกูโคตรเยอะตอนนี้
เฮ้ย ผมขอปักถ้ำตรงนี้
ถึงเวลาล่าแล้วเอ้ยพวกพวกเขาไฟนี่มันก็กินอิ่มกี่คนไหมทั้งหมู่บ้านแล้วไหมทั้งอาณาจักรแล้วไหม
โอ้ บนนี้มีสามตัว โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนตี
อันตรายอันตรายอันตราย เพื่อนเพื่อน มารอฮิวกูมารอฮิวกูตอนนี้แหละ กูว่าไอ้เฮียนี่น่าจะมีประเด็นกับเราว่ะ
กูขอ
มาเร็วมาเร็ว ฮิวกูฮิวกู
กูติดรังสี
เชี่ย
บัฟยังบัฟยัง รอบัฟอยู่
ยังยังยัง ไอ้เฮียมันหายไปไหนวะมันหายไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่กล้าปะทะเหรอ
เฮ้ยไม่กล้าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไม่ต้องทำอะไร
นี่ อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เออ เรายึดได้ละ เรายึดได้ละ กำลังคนเราเยอะมากเลยเฮียตอนนี้แม่งโคตรเฮียเลย
สองหัวเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้ว
ไอ้หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> วิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลย <laughs> วิ่งกลับเลยเฮียมันวิ่งกลับเลยพลังอำนาจนะพลังอำนาจเปิดมันเปิดมันเปิดมันเออเปิดมัน วิ่งมาแล้วกูวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
กูอยากเข้าไปช่วยนะ วันโดนครั้งเดียวตายว่ะไอ้เหี้ย
กูวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
เฮ้ยมึงฟันลงไปไอ้นั่นยังไม่อยู่ในตีเลยเว้ย
กูเปิดบัฟฟันเลยเอาตายละ เฮ้ยอาณาจักรเราโคตรโคตรเอาอะตอนนี้ คนเต็มเว้ยอาณาจักรแม่งเยอะเกิน
ขอไม่ฆ่าคนนี้
เออพวกหมอตก <laughs> ตาอาจารย์ตบเด็กตุย <laughs> หมอหมอทำ หมอทำ
โอ้มึงนอนทับรังสีอยู่วะเนี่ย
หมอทำหมอทำไม่ใช่กู
ไม่ไอ้เหี้ย กูก็งงอยู่กูรู้แล้วไอ้เหี้ยตัวเหี้ยน่ะทำอะไรได้กูรู้แล้วไอ้สัตว์
ขาหักไงทำให้ขาหักแล้วบินไม่ได้
ขา กูเห็นตัวเล็กๆกูสงสัยตัวเหี้ยอะไรจิ้งจกหรือว่าไม่หักขาหักแต่กูกลัว
เฮ้ยมึงดูก็อดซิลล่าเด็กดิ
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูต้องเปิดอันติเอาคิง คิงอีกตัวหนึ่งมานะไอ้เหี้ย
มึงดูก็อดซิลล่าเด็กเด็กเลือกที่จะเดินลงน้ำมากกว่าที่จะเดินกับพวกเราอ่ะแล้วมันจะโดนไอ้ปลาโลมาเฮี้ยนั่นแดกว่ะเพื่อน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 เราจะช่วยก็อดซิลล่าเด็กเพื่อนมาฮิวกูมาฮิวกู ฮิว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 
กูหิวถูกคนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันจะตายไหมมันจะตายไหม
มึงอาจจะตาย
ตายละ
กูอะไรกูเลือดเลือดเลือดเหลือยังเยอะ
ไม่ไม่มันน่ะจะตายละ
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วเลือดมันจะหมด
แม่งหนีว่ะเฮียแม่งมาดิเฮีย
เดี๋ยวก็จมน้ำหรอก
กูไม่ตามนะลงน้ำอ่ะ
เริ่มงุนหงิดแล้วเริ่มงุนหงิดแล้ว
ตีสองทีมันตายอะ
อ๋อเฮียมีมีบัฟพลังแล้วก็มีตัวฮิวนี่มันโคตรสุดจัดเลยคิงนี่แม่ง เฮ้ยไอ้โฟกโดนไอ้โฟกโดนทิวทิวทิว
กูจะไปทันไหมเนี่ย
เชียละ เชียละเชียละทัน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 
อ๋อไอ้เหี้ยตัวขาหักมันหายตัวได้
โอ้โห ไอ้ป่าไอ้เชียนั่นมันก็จะเอากูอย่างเดียวเลยไหม เราต้องมีทหารบินด้วย
ทำไมหักไม่หายเลยเหี้ย
ไอ้ไอ้เชี่ยปลามันเอากูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการ โอ้ยเอ้ย
อ้าวเหี้ย นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยทีมกูแตก
เรียบร้อย
เอาละครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างกับคลิปนี้นะ ก็ก็เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะไม่ต้องทำอะไรนะออกคำสั่งกูก็ได้ยึดทุกที่แล้วนะเอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมนี้หรือว่าแมปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะท่านผู้ชมโอ้คลิปนี้เราแม่งยิ่งใหญ่กันมากเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหเพราะว่าเราเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะเป็นหมอแต่เมื่อกี้ผิดพลาดไปหน่อยนะตรงที่ เออนั่นแหละแบบ ประมาทนะประมาทแบบ <laughs> โดนคาบลงดินไปเลยเหี้ยแม่งกูจมดินอย่างเหี้ยเลยเพื่อนแล้วกูแม่งไปกดอันนั้นอ่ะรีบไปกดอันนั้นนะอะไรว่าแลกเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะตีแรงขึ้นนะท่านผู้ชมซึ่งตอนนั้นไม่มีหมออยู่ทำให้ผมตายนะท่านผู้ชมเออตัวนี้ก็โหดจริงๆนะท่านผู้ชมถ้ามีเพื่อนนะ แบบถ้ามีตัวฮิวนี่คือแทบแทบจะแบบแทบจะครองโลกได้เลยนะท่านผู้ชมถ้ามีตัวฮิวนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยแม่งแรงมากตีแรง <laughs> เหี้ยขนาดตัวน้ำหนักเยอะกว่ากูมันยังจะตายห่าแล้วใช่ไหมเพื่อนโดนตีไม่กี่ทีก็จะตายแล้วนะถ้ามันไม่ได้หนีนะมันตายแล้ว
คนอาจักรมึงอารมณ์สลายแล้วไอ้เหี้ยกลายเป็นเศษเนื้อกันหมดเนี่ย
เออเอออาณาจักรล่มสลายเลยกูตายทีแม่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแม่งหายไปเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแล้วบ๊ายบายนะผู้ชมเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะมารอดูกันว่าผมจะเล่นเป็นตัวอะไรหรือว่าเล่นเกมอะไรนะผู้ชม <laughs> เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย